โอเคครับผมสวัสดีชาวเล่นไปเรื่อยครับผมนายท็อปเล่นไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะมาเทรด Future ครับผมตลาด Future นะครับเป็นฟังก์ชันหนึ่งของ Binance นะครับผม เป็นการใช้ leverage ก็คือเหมือนแบบ เหมือนเราใช้พลังของโบรกครับ มาช่วยนะครับในการเข้าออเดอร์ครับทำให้เราแบบว่าสามารถใช้เงินน้อยนะครับ แลกกับเงินเยอะได้นะครับผมแต่มันก็มีทั้งความเสี่ยงด้านสองด้านเลยครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เงินใช้ leverage เยอะครับเยอะเกินไปครับ จังหวะกราฟมันตีกลับครับมันก็จะทำให้ เงินของเราหมดเช่นกันครับแต่ว่ามันจะมีวิธีการควบคุมความเสี่ยงนะครับผม เริ่มแรกเลยนะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับผมล็อกอินเว็บ Binance ให้เรียบร้อยนะครับ พอเราล็อกอินเว็บ Binance เรียบร้อยนะครับก็ทำการ โอนเงินเข้ามาในเว็บ Binance นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง จาก Bitkub นะครับ ของผมใช้เป็น XLM นะครับหรือว่า บางครั้งก็ใช้ XRP นะครับ ซื้อ XRP นะครับในเว็บ Bitkub นะครับ แล้วก็ทำการโอนมาที่ Binance นะครับ พอโอนมาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้เราเข้ามาตรงนี้ครับ เมนู Future นะครับตรงนี้ครับ USM Future นะครับ พอเราเข้ามาที่ตลาด Future นะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเงินทุนของเรานะครับตอนแรกมันจะยังไม่มีนะครับพอเรากดตรงนี้ครับ ลูกศรที่ว่าชี้ ซ้ายชี้ขวาเนี่ยครับ ให้เราโอนจากกระเป๋า spot นะครับ พอเราตอนแรกครับ เราโอนมาที่ กระเป๋า ของ Binance นะครับ เป็น XRP ใช่ไหมหรือว่าเป็น XLM ใช่ไหมให้เราไปขายครับขายให้เป็น USDT นะครับ สมมติเราโอนมาเป็น XRP นะครับแล้วก็มาที่ XRP แล้วก็ทำการขายให้เรียบร้อยครับผมขาย XRP ครับถ้ารีบก็กดราคาตลาดไปเลยครับกดขาย เลื่อนตรงนี้ครับขายไปเลยครับพอขายเสร็จเป็น US มันจะเป็น USDT ให้เราครับ ทีนี้ เสร็จเราก็เข้ามาที่เมนู Future นะครับ ทำการโอนเงินจากกระเป๋า spot นะครับมาเข้า ตลาด Future นะครับก็คือกดลูกศรตรงนี้ครับ นะครับ โอน USDT นะครับ จำนวนเท่าไหร่ก็ใส่ไปครับกด 100% ก็ได้หรือกดจำนวนที่เราต้องการโอนครับแล้วก็กดโอนให้เรียบร้อยครับมันจะโยกเงินจากกระเป๋า spot นะครับมา USDT นะครับ Future ตรงนี้ครับ เสร็จนะครับ พอเรามีเงินในพอร์ตแล้วนะครับผม ก็วิธีการนะครับ เราก็จะมาดูครับสมมติว่าเราอยากเข้าเหรียญอะไรครับอันนี้ผมก็ สมมุตินะ เราอยากเข้า เวทละกันนะเวทสมมุตินะครับอันนี้สมมุตินะครับ สมมติเราอยากเข้าเวทนะครับ เราก็หาแนวรับแนวต้านอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สมมุติว่าเราได้แนวรับแนวต้านที่เราต้องการแล้วนะครับ เราลองกด จำนวนเนี่ยครับ จำนวนที่เราจะเข้านะครับ สมมติว่าเราจะเข้าที่ราคานี้เลยนะครับ เราจะเปิด long แล้วแหละเรามั่นใจแล้วว่าเราจะเปิด long ครับ เราก็กดที่จำนวน เวทนะครับ สมมติเราลองกด100ดูครับ เห็นไหมฮะจำนวนเลขตรงนี้ฮะ ถ้าเรา buy นะครับ เราจะใช้ทุนประมาณนี้นะครับ เราจะได้เวท100นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ตรงเนี้ยห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ isolate กับ cross เนี่ยครับ ต่างกันยังไงครับ สมมุติว่าเรามีทุนตรงนี้นะครับ100เหรียญ เราเปิดออเดอร์ตรงนี้ครับ เปิด10เหรียญ สมมติเราเปิด10เหรียญ เราตั้งค่าตัวนี้เป็น cross นะครับ ตอนแรกเราตั้ง cross นะครับ แล้วก็เปิดออเดอร์ จำนวน10เหรียญนะครับ เปิด buy ที่10เหรียญ ก็ ออเดอร์มันก็จะ run ที่10เหรียญนะครับ ออเดอร์ run ที่10เหรียญก็จริง แต่ถ้าสมมุติว่า ออเดอร์ครับ เราเปิด long ไว้แล้วราคามันตกตกตกลงมาครับเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ จน จำนวน margin เนี่ยหรือจำนวนเงินที่เราเทรดไป10เหรียญเนี่ยมันหมด มันก็จะไปดึงเงินจากตรงนี้ครับ จนกว่าเงินตรงนี้ที่เราเหลือ90เหรียญตรงนี้มันจะหมดไปนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีของ isolate นะครับ กรณีของ isolate ถ้าเหรียญตรงนี้หมดนะครับ ที่เราลงไว้ margin ที่เราลงไว้มันหมด มันก็จะปิดออเดอร์ให้เราเลยครับ ข้อแตกต่างนะครับ อันนี้ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผม โดยส่วนตัวผมก็จะใช้เป็น isolate นะครับ แล้วก็จำนวนนะครับ ถ้ามือใหม่ครับ แนะนำสัก 5x ถึง 10x นี่ก็แบบ หวือหวาแล้วครับ ถ้าสมมุติว่าเรายิ่งจำนวน x มากนะครับ มากเท่าไหร่อ่ะ จำนวนเขาเรียกอะไรอ่ะ จุดที่ liquid price ครับ เนี่ยครับ จุดล้างครับ จุดล้างของพอร์ตอ่ะ จุดล้างของไม้ที่เราลงไปเนี่ย มันจะยิ่งใกล้ครับผม ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมลงไปที่10x นะครับ 10x เป็นแบบ isolate นะ เหรียญ WET นะครับ WET ครับ isolate คูณ 10 ราคาตอนนี้นะครับ ก็คือราคานี้เลย สมมติผมจะเข้าที่1,000 เหรียญนะครับ ผมจะใช้ทุนประมาณนี้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับผม ให้เราจำค่าคร่าวๆไว้นะครับ ก็คือกดเครื่องคิดเลขตรงนี้ครับ เราจะลองนะครับ ปึ๊บ ราคานะครับ 0.2 0.025 415 อันนี้คือราคาที่เราจะเข้านะครับ แล้วราคาขายนะครับ สมมุติว่าผม ว่ามันจะไป 0.03 35415 นะครับ จำนวนเวทที่เราถือนะครับ 1,000 เหรียญนะครับ 1,000 เวทนะครับ เราจะใช้ทุนประมาณเท่านี้ครับ 2.54 นะครับ แล้วก็ P รายได้ครับผม ก็คือเราจะได้ประมาณ profit เรานะครับ จะได้ประมาณ 10 US นะครับ รวมกับทุนนะครับ ก็คือประมาณ 12 แล้วก็มันจะมีหักค่าธรรมเนียมนิดหน่อยครับ ทีนี้นะครับ เราลองมาดูจุดล้างครับ ก็คือคำนวณ liquid price นะครับ อันนี้เราจำค่าคร่าวๆไปครับ ใช้ทุน 2.5 เหรียญนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ เรากดตัวนี้เป็น isolate นะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้เป็น 10x นะครับ เราเข้าที่ราคา 0.25415 นะครับ จำนวนเหรียญนะครับ 1,000 เหรียญนะครับ ทุนเมื่อกี้เราใช้ 2.5 นะครับ 2.5 นะครับ มันไม่พอนะครับ เราต้องใช้ทุนสัก 5 นะครับ ทุน 3 ครับ 3 ประมาณ 3 3 หรือ 4 นี่แหละ มันจะเปิดไม่ได้ครับ มันน้อยเกินไปครับ กดเป็นทุน 5 ไป ไม่ได้ balance margin ไม่พอครับ คูณ 10 12ทำไมไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ0 จุดอ๋อ โอเค รู้แล้ว เมื่อกี้0น้อยไปแน่เลย 0.02515 1,000 2.5 นี่ครับ จุดล้างเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วลองเอาตัวเลขตัวนี้ครับ 228722879 นะครับ เราลองมาตีเส้นดูนะครับ ก็คือเรากดตั้งค่าเส้นขึ้นมา1เส้นนะครับ แล้วก็ผมใส่เป็นสีแดงนะ ใส่เป็นสีแดงนะ ครับ แล้วก็ 22875 หรือเปล่า ประมาณ โอ้โห ถือว่าเป็นราคาที่สวยนะ ถ้าเราดูจากแนวรับแนวต้านนะครับ คือถ้าสมมุติว่าราคามันจะขี้เหร่ลงมาตรงเนี้ยครับ แสดงว่ามันก็หลุดแนว หลุดแท่งนี้ไปแล้วครับ ก็คือหลุดแนวรับไปเลยครับ ก็คือไม้เนี้ยถามว่าคุ้มค่าไหมที่จะแลกก็คุ้มนะครับผม ก็คือคุ้มค่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราลองคำนวณดูใช่ไหม 0.025 ไปประมาณ 0.3 เนี่ยครับประมาณนี้325เนี่ยประมาณนี้เลยเส้นนี้เลย ก็คือเส้นแนวต้านที่3เลยครับ เป็นไม้ที่น่าคุ้มค่านะครับในการแลกนะครับผม ส่วนตรงนี้ครับอธิบายอะไรได้บ้างนะครับผมก็คือ เปิดออเดอร์ CVC ไว้นะครับที่ 20x ตัว x ตัวนี้เราสามารถคูณเพิ่มไปได้นะครับ แต่ว่าไอ้ liquid price ตรงนี้ครับมันจะขยับเลื่อนนะครับ เลื่อนขึ้นไปอีกนะครับทำให้มีโอกาสล้างนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าบังเอิญนะครับ บังเอิญเส้นมันลองไปดู CVC นะครับ บังเอิญนะครับ CVC นะครับ มันราคาตรงนี้เป็นราคาที่จุดที่ผมเข้านะครับ เนี่ย ผมเข้าประมาณเส้นนี้นะฮะ แล้วถ้าบังเอิญ CVC ปุ๊บมันไหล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 ลงมานะครับ จนถึงประมาณสักตรงนี้ครับ แล้วเรามั่นใจครับว่า มันไม่น่าจะเกินเส้นนี้หรอก เราก็สามารถขยับจุด liquid price ลงไปได้อีกครับ ก็คือให้เรากดบวกตรงนี้ครับ แต่ว่าเราต้องมีเงินในนี้ก่อนนะครับ ต้องมีเงินตรงนี้นะฮะ คือกดบวกตรงนี้แล้วก็ใส่ทุนเพิ่มไป ลองดูนะครับ ตรงนี้มันเป็นจุด liquid price เดิมนะครับ แล้วถ้าสมมุติเราใส่เพิ่มไปอีกสัก2เพิ่มไปอีกสัก3เหรียญครับ เห็นไหมฮะ97 9768 9768เดี๋ยวเพิ่มใหม่สักเส้นหนึ่งนะ เส้นสีแดง 9768อยู่ตรงไหน 9768 เห็นไหมฮะ จุดล้างเราก็คือจะต่ำกว่าจุดแนวรับตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งถามว่า CVC มีโอกาสลงมาไหมก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบเราเห็นแล้วเอ้ย เราไม่อยากเสียก้อนนี้เลย ก็เราก็อาจจะ เพิ่มตังเข้าไปช่วยครับ นิดนึงครับ เรามั่นใจว่าเฮ้ยมันน่าจะเด้งตรงเนี้ย มันน่าจะแบบเต็มที่ลงมาปุ๊บเด้งกลับขึ้นไปอะไรเงี้ย แล้วก็เพิ่มตังเข้าไปช่วยได้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของ การเทรด Future นะครับผม อันนี้ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็สอบถามไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาส่วนตัวก็ได้นะครับ มาถามได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับ ที่ใน ใต้คลิปนะครับผม มีออเดอร์ไหนอีกบ้างที่มือใหม่ครับ ตัวนี้ครับเป็นออเดอร์เป็นเมนูกดปิดนะครับ สมมุติว่าเอ้ยเราพอใจที่กำไรนี้แล้วเรากดปิดได้เลย มันก็จะรอราคาตลาดครับ มันก็จะรอราคาตลาดที่ว่ามันมีเนี่ยครับเป็นราคาที่แบบมีคนกดปิดนะมันถึงจะปิดให้ แต่ถ้าเรากดตรงนี้ครับ ราคา market นะครับ มันก็จะปิดตามนี่เลยครับ เนี่ย ปิดตามนี่เลยฮะ มันก็จะโดนกินไปนิดนึงเห็นไหมฮะ เห็นไหมนิดนึง แต่มันปิดเลย ปิดทันทีอะไรเงี้ย ประมาณนี้ ไอตัวนี้นะครับถ้าเราเทรดอยู่แล้วเราไปกดเพิ่มนะครับ เนี่ย เรากดถ้ากดเพิ่มไปเนี่ยกด confirm อ่ะ ไม่สามารถลดค่าลงได้แล้วนะ เราต้องเพิ่มตังค์เข้าไปช่วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจุดล้างเราจะขยับขึ้นมาประมาณช่วงนี้เลยมั้ง ถ้าเราเพิ่มไปนะ มีอะไรอีกเอ่ย โอเคที่นึกออกก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเทรด Future นะครับการดูนะครับขั้นตอนแรก โอนเหรียญมาก่อนโอนเหรียญมาเสร็จ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังสั้นๆเลยนะครับขั้นตอนแรกครับเราโอนจาก Bitkub มาก่อนนะครับ โอนก็คือ ซื้อเป็นเหรียญคริปโตมาครับ โอนมาทำการโอนมาเสร็จ แล้วก็เติมเข้ามาในกระเป๋า Future นะครับเติมเข้าใน Future เสร็จปุ๊บ ก่อนจะเทรดครับก็คือให้เราใส่จำนวนเหรียญที่เราจะถือไว้เลยครับทุนมันจะขึ้นเองฮะ เราดูเลยครับว่าแต่ละไม้เราจะใช้เท่าไหร่ครับ แต่อย่าลืมปรับตรงนี้ให้เหมาะสมนะครับเช่นอาจจะปรับสักคูณ10ก่อนก็ได้ครับอันนี้ CVC ปรับไม่ได้ครับเพราะว่ามัน ตั้งไว้20เอาเหรียญอื่นครับ test เราปรับไว้สัก10ก็ได้ครับ ปรับไว้10แล้วเราก็กดจำนวนเหรียญไปเลยครับ ราคามันอยู่ใกล้เคียงกันอยู่แล้วครับกดเหรียญไปเลย สัก 2,000 นะ 2,000 ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมไม้เนี่ยเราจะใช้2 ทุน 2.8 ครับผม แล้วเราก็กดลองได้เลยครับ ทีเนี้ยมันจะขึ้นให้เองนะครับว่า margin เท่าไหร่ liquid เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราอยากเอาชัวร์ๆเราก็กดคำนวณครับก็ใส่ค่าให้เรียบร้อยครับ แล้วก็คำนวณก่อนเทรดได้ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามา ในคลิปได้เลยครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเป็นกำลังใจนะครับ ได้มีทำคลิปออกมาใหม่นะครับผม ยังไงก็แอดไลน์มากันได้นะครับไปแล้วครับ